สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในรายวิชา Chemical Engineering Process ในหัวข้อกระบวนการผลิตผงชูรส
กระบวนการผลิตผงชูรส What is ผงชูรส ผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมต เป็นเครื่องปรุงที่ให้รสอูมามิ ซึ่งเป็นรสชาติที่ 5 ช่วยเพิ่มความกลมกล่อมและเข้มข้นของอาหาร เช่น ซุป น้ำซุป และซอส สามารถใช้แทนเกลือบางส่วนได้ เพราะมีโซเดียมเพียง1ใน 3 ทำให้สามารถลดโซเดียมในอาหารโดยไม่เสียรสชาติ กลูตาเมตในผงชูรสมีคุณสมบัติและโครงสร้างเหมือนกับกลูตาเมตในอาหารธรรมชาติ เช่น ชีส มะเขือเทศ สาหร่ายทะเล และเนื้อสัตว์ ทำให้ร่างกายสามารถย่อยและนำไปใช้ได้เช่นเดียวกับกรดอะมิโนทั่วไป การบริโภคผงชูรสในปริมาณที่เหมาะสม ถือว่าปลอดภัย องค์การอาหารและยาสหรัฐ และองค์การอนามัยโลก ยืนยันว่าผงชูรสไม่เป็นอันตรายสำหรับผู้บริโภคโดยทั่วไป แม้ว่าบางคนอาจมีอาการไวต่อผงชูรสเล็กน้อย เช่น ปวดหัวหรือร้อนวูบวาบ แต่พบได้น้อยมาก บริษัทอายิโนะโมะโต๊ะยังคงพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการผลิตอย่างต่อเนื่อง มีการควบคุมคุณภาพตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบ การผลิต การตรวจสอบ และการบรรจุภัณฑ์ เพื่อให้มั่นใจว่าผงชูรสทุกล็อตมีความบริสุทธิ์ ปลอดภัย และคงรสชาติอูมามิที่เป็นเอกลักษณ์ โรงงานของอายิโนะโมะโต๊ะ อายิโนะโมะโต๊ะกรุ๊ป มุ่งเน้นไปที่ปรัชญา ASV คือการสร้างมูลค่าร่วมทางสังคมและเศรษฐกิจผ่านกิจกรรมทางธุรกิจ โดยมีการนำเทคโนโลยีชีวภาพและกรดอะมิโนไปใช้ประโยชน์ในหลายด้าน นอกเหนือจากอาหาร เช่น สารตั้งต้นสำหรับเภสัชภัณฑ์ และวัสดุอิเล็กทรอนิกส์ การผลิตผงชูรสผ่านการหมักเป็นการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ จากวิธีการสกัดแบบดั้งเดิม ซึ่งเป็นวิธีการที่ยั่งยืนกว่า เพราะใช้ทรัพยากรหมุนเวียน และมีการจัดการของเสียที่มีประสิทธิภาพ กระบวนการผลิต 1. การเตรียมวัตถุดิบ ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ ทำความสะอาดวัตถุดิบ วัตถุดิบหลัก มันสำปะหลัง กากน้ำตาล ข้าวโพดหรืออ้อย กำจัดสิ่งสกปรก ดิน และเศษพืชออก วัตถุดิบเหล่านี้เป็นแหล่งของแป้งและน้ำตาล ซึ่งจะถูกนำไปใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิตกลูโคส เพื่อให้จุลินทรีย์ใช้เป็นอาหารในกระบวนการหมักต่อไป
การเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลสำหรับวัตถุดิบที่เป็นแป้ง เช่น มันสำปะหลัง จะต้องผ่านกระบวนการย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลก่อน เรียกกระบวนการนี้ว่า การย่อยด้วยเอนไซม์ โดยจะใช้เอนไซม์2ชนิดหลักๆ เอนไซม์อะไมเลสทำหน้าที่ย่อยโมเลกุลของแป้ง ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตสายยาว ให้กลายเป็นโมเลกุลที่สั้นลง เอนไซม์กลูโคอะไมเลสทำหน้าที่ย่อยโมเลกุลให้สั้นลงต่อจนกลายเป็นโมเลกุลเดี่ยวของกลูโคส เอนไซม์เหล่านี้จะเร่งปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสทำให้แป้งแตกตัวเป็นน้ำตาลกลูโคส ซึ่งมีสมการโดยย่อคือแป้งบวกเอนไซม์ได้กลูโคส การเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาล การควบคุมสภาพแวดล้อม อุณหภูมิ เราจะควบคุมให้อยู่ในช่วง 55-65 องศา เพื่อให้เอนไซม์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ค่า pH ปรับให้อยู่ระหว่าง 5.5 ถึง 6.5 เพื่อให้เอนไซม์ทำหน้าที่ได้มีประสิทธิภาพ เวลาปริมาณน้ำตาลที่ผลิตขึ้นอยู่กับเวลาและความเข้มข้นของเอนไซม์ การกรองและทำให้สะอาด หลังจากย่อยแป้งแล้วสารละลายต้องกรองเพื่อลดเศษแป้งและโปรตีนที่ไม่ละลาย เพื่อเตรียมเข้าสู่ขั้นตอนการหมักต่อไป การตรวจสอบคุณภาพน้ำตาล วัดความเข้มข้นของกลูโคสด้วย refractometer ตรวจสอบสีและความใสของสารละลายเพื่อให้เหมาะสมกับการหมัก เหตุที่ต้องทำขั้นตอนนี้คือ การเปลี่ยนแปลงเป็นน้ำตาลเป็นขั้นตอนที่สำคัญ เพราะจุลินทรีย์ที่ใช้หมักกรดกลูตามิกต้องอาศัยน้ำตาลเป็นอาหาร หากน้ำตาลไม่บริสุทธิ์หรือไม่เพียงพอ จะทำให้ผลผลิตกรดกลูตามิกลดลง และส่งผลต่อคุณภาพของ MSG การหมักเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการผลิตผงชูรส โดยจะนำสารละลายกลูโคสที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนั้นที่ได้จากขั้นตอนก่อนหน้า ใส่ลงในถังหมักขนาดใหญ่ เติมจุลินทรีย์ที่คัดเลือกแล้ว ซึ่งจุลินทรีย์นี้จะถูกคัดเลือกและพัฒนาสายพันธุ์มาอย่างดีเยี่ยม เพราะมีความสามารถสูงในการเปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสให้เป็นกรดกลูตามิก จุลินทรีย์จะบริโภคน้ำตาลกลูโคสและผลิตกรดกลูตามิกออกมาในรูปของสารละลาย ระหว่างการหมักนั้นจะต้องควบคุมสภาพแวดล้อม ภายในถังหมักจะถูกควบคุมสภาวะต่างๆ อย่างแม่นยำด้วยระบบคอมพิวเตอร์ตลอด 24 ชั่วโมง เปรียบเสมือนการสร้างโรงแรมระดับ 5 ดาวให้จุลินทรีย์อยู่ ได้แก่ อุณหภูมิ ควบคุมให้อยู่ที่ประมาณ 30-37 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่จุลินทรีย์ทำงานได้ดีที่สุด ควบคุมค่าความเป็นกรดด่างหรือค่า pH มีการเติมสารที่ควบคุม pH เช่น แอมโมเนียเหลว เพื่อรักษาสภาพให้เหมาะสมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแอมโมเนียยังทำหน้าที่เป็นแหล่งไนโตรเจน ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับจุลินทรีย์อีกด้วย การทำให้อากาศมีการปั๊มอากาศที่ผ่านการกรองจนปราศจากเชื้อเข้าไปในถังตลอดเวลา เพราะจุลินทรีย์ชนิดนี้ต้องการออกซิเจนในการเจริญเติบโตและผลิตกรดกลูตามิก การกวน มีใบพัดขนาดใหญ่คอยกวนสารละลายในถังอย่างช้าๆและสม่ำเสมอ เพื่อให้อากาศ ออกซิเจน อุณหภูมิกระจายตัวกันอย่างทั่วถึง ระหว่างการหมักนั้นก็ยังจะต้องควบคุมระยะเวลา กระบวนการหมักมักจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 40-60 ชั่วโมง ในระหว่างนี้จุลินทรีย์ก็จะกินน้ำตาลกลูโคสเป็นอาหาร และปล่อยกรดกลูตามิกออกมา สะสมในน้ำหมักเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีปฏิกิริยาโดยสรุปคือ กลูโคสบวกกับจุลินทรีย์จะได้กรดกลูตามิกและผลพลอยได้อื่นๆ ใช้เวลาหมักประมาณ 2-3 วัน จะได้สารละลายที่มีกรดกลูตามิกเป็นองค์ประกอบหลัก
4. การแยกกรดกลูตามิก เมื่อสิ้นสุดการหมักจะได้ของเหลวที่มีกรดกลูตามิกปนอยู่กับสารอื่น ๆ โดยทำการกรองเพื่อแยกจุลินทรีย์ออกจากน้ำหมัก มีการปรับค่า pH ประมาณ 3.2 เพื่อให้กรดกลูตามิกตกตะกอนออกมา การปรับค่า pH เพื่อสกัด จะมีการปรับค่า pH ของสารละลายไปยังจุดไอโซอิเล็กทริก ซึ่งเป็นจุดที่กรดกลูตามิกละลายน้ำได้น้อยที่สุด ทำให้เกิดการตกตะกอนออกมาเป็นผลึกของกรดกลูตามิกดิบ จากนั้นแยกและล้างผลึกกรดกลูตามิกให้บริสุทธิ์ ผลลัพธ์ที่ได้คือกรดกลูตามิกอิสระ 5. การทำให้เป็นกลาง นำกรดกลูตามิกอิสระที่ได้ไปทำปฏิกิริยากับสารละลายที่มีโซเดียม เช่น โซเดียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมคาร์บอเนต เพื่อเปลี่ยนกรดกลูตามิกให้เป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมต สมการเคมีคือ กรดกลูตามิกบวกโซเดียมไฮดรอกไซด์ จะได้โมโนโซเดียมกลูตาเมตและน้ำ 6. การทำให้บริสุทธิ์และตกผลึก นำสารละลาย MSG ที่ได้ไปผ่านกระบวนการทำให้บริสุทธิ์เพื่อกำจัดสิ่งเจือปน จากนั้นทำการระเหยน้ำเพื่อให้สารละลายมีความเข้มข้น และทำให้เย็นลงเพื่อให้เกิดผลึกโมโนโซเดียมกลูตาเมตบริสุทธิ์ จะมีลักษณะคล้ายผลึกเกลือหรือน้ำตาล 7. การแยกและอบแห้ง แยกผลึก MSG ออกจากของเหลว โดยผ่านกระบวนการอบแห้งเพื่อลดความชื้นให้ได้ตามมาตรฐาน บดผลึกให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ จะมีความละเอียดเยอะหรือหยาบตามประเภทของสินค้า 8. การบรรจุภัณฑ์ ผงชูรสที่ผ่านการอบแห้งจะถูกตรวจสอบคุณภาพ เช่น ความบริสุทธิ์ ความชื้น และปริมาณโซเดียม จากนั้นนำไปบรรจุในถุงหรือซอง ภายใต้สภาพปลอดเชื้อ พร้อมส่งจำหน่ายหรือส่งไปยังอุตสาหกรรมอาหารต่างๆ สรุปกระบวนการผลิตและข้อดีของ MSG หรือโมโนโซเดียมกลูตาเมต กระบวนการผลิตจะมีทั้งหมด 8 ขั้นตอน คือ 1. เตรียมวัตถุดิบ 2. ย่อยแป้งเป็นน้ำตาล 3. หมักกรดกลูตามิก 4. แยกกรดกลูตามิก 5. ทำให้เป็นกลาง 6. ตกผลึกและทำให้บริสุทธิ์ 7. แยกและอบแห้ง 8. บรรจุภัณฑ์ ข้อดีของ MSG คือ เพิ่มรสชาติให้อูมามิ ลดการใช้เกลือและเครื่องปรุงอื่น มีความปลอดภัยและสะดวกในการใช้ ผลิตจากวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติ มีคุณภาพและรสชาติที่คงที่ ตัวอย่างการนำไปใช้งาน โรงงานผลิตซุปสำเร็จรูป อาหารกระป๋องและอาหารแช่แข็ง ขนมขบเคี้ยวและอาหารแปรรูป ซอสปรุงรสและเครื่องปรุงอาหารอื่นๆ
Process Flow Diagram กระบวนการผลิตผงชูรสของบริษัทอายิโนะโมะโต๊ะ เริ่มจากการปลูกอ้อยบนพื้นที่ประมาณ 100,000 เฮกตาร์ ซึ่งใช้อ้อยกว่า 8 ล้านตันต่อปี ส่งเข้าโรงงานน้ำตาล เพื่อสกัดน้ำตาลดิบและได้กากน้ำตาลเป็นวัตถุดิบสำคัญ กากน้ำตาลนี้จะถูกนำไปหมักด้วยจุลินทรีย์จนได้กรดกลูตามิก และเปลี่ยนเป็นผงชูรส ปริมาณราว 700,000 ตันต่อปี พร้อมทั้งเกิดผลพลอยได้ เช่น สารอินทรีย์และสารไนโตรเจน รวมประมาณ 800,000 ตันต่อปี ผลพลอยได้เหล่านี้ไม่ได้ถูกทิ้ง แต่จะถูกนำไปใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์กลับคืนสู่ไร่อ้อย ช่วยบำรุงดิน ลดการใช้ปุ๋ยเคมี และยังสามารถทดแทนปุ๋ยเคมีได้มากกว่า 300,000 เฮกตาร์ ทั้งหมดนี้จึงกลายเป็นระบบเกษตร อุตสาหกรรมหมุนเวียนอย่างยั่งยืน ที่ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลดการปล่อยคาร์บอน และสร้างความสมดุลระหว่างการผลิตกับสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมและเทคโนโลยีการผลิตของอายิโนะโมะโต๊ะ 1. Advanced Fermentation Technology ใช้จุลินทรีย์ประสิทธิภาพสูงในการหมัก ระบบควบคุมอัตโนมัติ เพิ่มผลผลิตและคุณภาพ 2. By-product นำผลพลอยได้เช่น กากหมัก มาใช้ผลิตปุ๋ยและอาหารสัตว์ ลดของเสีย สร้างระบบการผลิตแบบหมุนเวียน 3. ABF Technology นำกรดอะมิโนจากการผลิต MSG พัฒนาเป็น อายิโนะโมะโต๊ะ Build Up Film หรือ ABF ใช้เป็นวัสดุฉนวนไมโครชิปและอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ